คนเก่ง คนกล้า คนขยัน คนฉลาด คุณจะเลือกใคร พบกับพุทธวิธีเลือกใช้คนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ในรายการนานาเทศนา โดยพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณ
วันนี้ จะมาเล่านิทานให้ฟัง ก็คือนิทานชาดก เรื่องมหาสารชาดก ว่าด้วยการใช้คนให้เหมาะกับสถานการณ์นะจ๊ะ คือในทางพุทธกาลเนี่ยมีอยู่วันหนึ่ง เหล่าพระสนมของพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งเป็นพระราชาของแคว้นโกศล หนึ่งในมหาอำนาจของอินเดียยุคนั้น ก็คุยกันบอก เราเป็นพระสนมพระราชานะ ไม่มีโอกาสออกไปนอกวัง คือถ้าเป็นนางกำนัลออกนอกวังได้ เป็นพระสนมออกไปข้างนอกไม่ได้ เสียโอกาส พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้ว เราก็ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรม ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญ อย่ากันนั้นเลย เราน่าจะรวมตัวกัน แล้วก็ไปขออนุญาตจากพระราชา ขอให้พระราชาช่วยกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้พระองค์ส่งพระเถระสักรูปหนึ่ง เข้าวังมาสอนธรรมะ แล้วก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับเรา อย่างนี้เห็นท่าจะดี ปรึกษาหารือตกลงกันเสร็จก็ไปกราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาก็เออก็ดีสิ ก็โอเค ก็เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า คราวนี้ไปถึงพระพุทธเจ้าพระองค์กำลังแสดงธรรมอยู่ แล้วก็มีอุบาสกคนหนึ่งนะ ชื่อฉัตตปานิอุบาสก ก็กำลังฟังธรรมพระพุทธเจ้า ฟังนิ่งเลยนะ อุบาสกคนนี้เนี่ยเป็นพระอนาคามีแล้ว คือพระอริยบุคคลมีทั้งหมดสี่ขั้น ทบทวนความรู้นะ คนพอรู้แล้วทบทวนความรู้เก่า ท่านที่ยังไม่ทราบก็ถือเป็นการเพิ่มความรู้ใหม่ คือหนึ่ง พระโสดาบัน สอง พระสกิทาคามี สาม พระอนาคามี แล้วก็สี่ พระอรหันต์ นี่คือพระอริยบุคคลมีทั้งหมดสี่ขั้น ถ้าเป็นพระอริยบุคคลเมื่อไหร่ นั่นคือปิดประตูอบายเลย จะเกิดอยู่บนสวรรค์แล้วก็มาเกิดบนโลกเราสร้างบารมีต่อ ไม่เกินเจ็ดชาติ จะเป็นพระอรหันต์หมด ถ้าเป็นพระอรหันต์ปุ๊บก็เข้านิพพาน ถ้าหากเป็นพระโสดาบันจะวนมาเกิดไม่เกินเจ็ดชาติมากที่สุด ถ้าเกิดพระสกิทาคามี กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ชาติเดียว แต่ถ้าเกิดพระอนาคามี จะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แม้ยังไม่หมดกิเลส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สังโยชน์สิบเนี่ยหมดไปแล้วห้า ล่าจากโลกไปจะไปเกิดบน ชั้นพรหม รูปพรหมมีสิบหกชั้น จะไปเกิดบนชั้นพรหมห้าชั้นสุดท้าย ชั้นใดชั้นหนึ่ง แล้วก็ปฏิบัติธรรมต่อบนนั้น แล้วก็นิพพานเลย เพราะว่าเป็นพระอนาคามีนี่คืออีกนิดเดียวก็จะหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ละ อุบาสกท่านนี้เป็นพระอนาคามีบุคคล เพราะฉะนั้นฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าฟังไปด้วยทำสมาธิไปด้วย นิ่งมากเป็นแบบว่าพอดูปั๊บเนี่ยคือผิดสังเกตจากคนอื่นเลยเนี่ย พอพระราชาเอง เดินจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พอเห็นอุบาสกนี้ปุ๊บเนี่ย เกิดระแวงขึ้นมาเลยนะ ทำไมคนคนนี้นิ่งขนาดนี้ คือบุคลิกมันจะแบบโดดจากคนอื่นเนี่ย นิ่งขนาดนี้ หยุดงึกอยู่พักหนึ่งนะ เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า คนคนนี้จะมาทำร้ายเราหรือเปล่า นี่ดูความระแวงพระราชาเนี่ย จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเห็นปุ๊บนี่ผิดสังเกตปั๊บเนี่ยหยุดกึกก่อนเลยเนี่ย ระแวงขึ้นมานิดนึง แต่แล้วก็คิดต่อ อืม ถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีคงไม่มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าหรอก งั้นคงไม่เป็นไร คิดแล้วก็เดินต่อไปกราบพระพุทธเจ้า พอถวายบังคมเสร็จก็ประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็ระหว่างแสดงธรรมพระองค์ให้ความเคารพพระธรรม พระราชาเสด็จมาพระองค์ก็ยิ้มยิ้มให้นะ แล้วก็แสดงธรรมต่อ อุบาสกท่านนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ลุกไปถวายการต้อนรับให้พระราชา แล้วก็ไม่ได้ถวายบังคมอะไร เพราะเป็นหลักว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์สูงสุดแล้ว พระองค์กำลังแสดงธรรมจะให้ความเคารพกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังธรรมจากพระองค์ แม้พระราชามาก็นิ่งๆ นี่เป็นปกติของการแสดงธรรม พวกเราเคยไปที่วัดเห็นไหมว่าพระท่านเทศน์ท่านจะอยู่บนมีธรรมะสูงๆเห็นไหม นั่นน่ะ คือถ้าเมื่อไหร่แสดงธรรมนะ แม้ผู้เทศน์จะเป็นพระลูกวัดก็ตาม ท่านจะให้ขึ้นธรรมะที่สูงที่สุด ถือว่าทุกคนจะให้เกียรติ เพราะขณะนี้เป็นผู้ที่กำลังแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโบสถ์เหมือนกัน เวลาพระสวดปาฏิโมกข์กันเนี่ย ก็ ผู้ที่แสดงปาฏิโมกข์จะนั่งสูงกว่าเพื่อนเลย แม้พรรษาจะยังน้อย เป็นพระลูกวัดก็ตาม ก็จะให้นั่งสูงสุดเนี่ย เพราะถือว่ากำลังกล่าวธรรมพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ เป็นการแสดงความเคารพในพระธรรม อุบาสกท่านนี้เนี่ย พระราชามาก็ไม่ถวายบังคม ไม่ได้ลุกไปต้อนรับ ยังคงนิ่งสงบแล้วตั้งใจฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ พระราชาก็รู้สึกไม่ชอบใจหน่อยๆ คนคนนี้ เรามาเนี่ยทำไมนั่งนิ่งๆ อ่า ไม่มีแสดงท่าทีกุลีกุจออะไรเงี้ยนะ พระพุทธเจ้าพระองค์รู้ ด้วยข่ายพยานว่าพระราชากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะพระองค์มีเจโตปริยญาณรู้วาระจิต พระองค์เลยบอกว่า มหาบพิตร อุบาสกท่านนี้เนี่ยเป็นพหูสูตรผู้คงแก่เรียน และจิตปราศจากความกำหนัดแล้ว เพราะพระอนาคามีเนี่ยนะสัญโยชน์เบื้องต่ำจะหมดไปห้าตัวละ คือสักกายทิฏฐิความถือตัวตนของตัวเองเนี่ยยึดติดชั้นหนึ่งชั้นแน่อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่มีละ วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในคุณพระรัตนตรัย เอ๊ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะจริงหรือเปล่านะ บุญบาปนรกสวรรค์จะจริงหรือเปล่านะ ไม่มีความลังเลสงสัยนี้อีกต่อไป หมดแล้ววิจิกิจฉา มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยอย่างไม่คลอนแคลน ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถทำให้ศรัทธาของพระอริยบุคคลเนี่ยคลอนแคลนได้ อันที่สามคือศีลพัตตปรามาส ได้แก่จะไม่ไปถือศีลพจน์ที่งมงาย เช่นเขาบอกเออ หมอดูนั่นแม่นนะ เออก็เคารพพระรัตนตรัย เออแต่หมอดูดูหน่อยก็ดีเหมือนกัน <laughs> มั่นใจมากขึ้นหรือว่า เอ๊ะตรงนั้นไปสะเดาะเคราะห์สักนิดน่าจะดีนะ หรือตรงนี้เนี่ยไปอะไรล่ะ เออพระราหูสักหน่อยหรืออะไรสักนิดเนี่ยนะ <laughs> ราวนี้จะไม่มี สังโยชน์สามข้อแรกเนี่ยพระโสดาบันจะละได้หมด เพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยข้อที่สามศีลปตปรามาสเนี่ยตัดได้ พระโสดาบันจะมีศีลห้ามั่นคงบริบูรณ์ตลอด แล้วไม่มีความคลอนแคลน คลางแคลงสงสัยในพระรัตนตรัยเลย เป็นศรัทธาที่หยั่งลงลึกปักมั่นเหมือนเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลักเนี่ย แต่พอเป็นพระสกิทาคามีก็ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้อีกสาม แต่ที่เหลืออีกเจ็ดข้อก็จะเบาบางไป พอเป็นพระอนาคามีจะละสังโยชน์ได้เพิ่มอีกสองข้อ ข้อที่สี่คือปฏิฆะ ความ หงุดหงิดไม่ถึงขนาดโกรธนะ โกรธะนี่คือความโกรธ พวกเรารู้จักดี แต่ปฏิฆะแค่รู้สึกคล้ายๆกับขัดใจ มันขัดใจนิดๆเนี่ย แม้ปฏิฆะก็หมดไปในพระอนาคามีไม่มีละ ความรู้สึกจะไปขัดใจใคร กิเลสตระกูลโทสะนี่เกลี้ยงเลย แล้วข้อที่ห้าคือ กามราคะหมด พระโสดาบันยังไม่หมดนะ เห็นพระโสดาบันยังครองเรือนอยู่ อย่างอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ยังครองเรือน หญิงบางคนเนี่ยเป็นพระโสดาบันแต่เจ็ดขวบ อย่างนางวิสาขาก็ยังครองเรือนเลย แต่ถ้าเกิดเป็นพระอนาคามีจะไม่ครองเรือน เพราะกามราคะหมดไปแล้ว ก็บอกเนี่ย พระเจ้าพอเอ่ยนัยยะว่าแล้วก็หมดซึ่งความกำหนัด ในราคะแล้ว ก็คือให้รู้ว่าผู้นี้เป็นพระอนาคามีแล้ว ความรู้สึกขุ่นเคืองใจของพระราชาก็หมดไปเลย โอ้โห อุบาสกนี่ไม่ธรรมดานะ พระอนาคามีแล้ว พระพุทธเจ้ายังชื่นชม คือพระราชาเคารพพระพุทธเจ้ามาก รู้ว่าพระพุทธเจ้าชื่นชมใครแล้วก็แสดงคนนั้นต้องเยี่ยมจริงๆ ดีจริงๆ ยอมรับ ยุ่งเรื่องพวกนี้ลืม <laughs> ลืมว่าจะมาขอพระพุทธเจ้า ให้ประทานพระเถระรูปหนึ่งไปแสดงธรรม กลับไปเอานึกได้ วันต่อมาก็มองลงมาจากช่องหน้าต่างช่องพระแกน เห็น อุบาสกคนนี้ถือร่มกำลังเดินไปที่เชตวันมหาวิหารเพื่อจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พอเห็นปั๊บนึกได้ เอออุบาสกนี้เนี่ยเห็นพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นพหูสูตรคงแก่เรียนมีความรู้เยอะนะ แล้วเป็นพระอนาคามีแล้ว เออถ้าเกิดเราไปขอให้เขา มาเป็นครูสอนให้กับพระสนมเราก็น่าจะดีเหมือนกันนะ พระราชานี่เปลี่ยนใจเร็วเหมือนกันนะ กำลังหงุดหงิดโกรธเนี่ยพอพลิกใจทีแล้วเอ๊ะ เชิญมาเป็นครูสอนให้พระสนมน่าจะดี เลยให้ราชบุรุษไปตามอุบาสกนี้มาหา แล้วบอกว่านี่อุบาสก เธอพอจะเป็นครูสอนธรรมะให้กับ พระสนมของเราหน่อยได้ไหม ดูปัญญาอุบาสกนี่นะ ไม่ใช่พระราชาเชิญปั๊บโอ้ดีใจรับเลยไม่ใช่นะ อุบาสกบอกว่า ข้าแต่ มหาราช ปกติ การเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นใน ซึ่งมีแต่ นางสนมกำนันอะไรต่างๆอยู่ในนั้นเนี่ย ไม่ใช่ที่ที่อุบาสกควรจะเข้าไป หากจะไปแสดงธรรมแล้วควรจะเป็นพระเถระจะเหมาะสมมากกว่า ไม่รับนะ แต่ก็ให้เหตุผลอย่างดีไม่ให้ขัดใจพระราชา พระราชาฟัง เออ มีเหตุผลใช่ เขตวังชั้นในมีแต่ผู้หญิงนะ ถ้าเกิดมีผู้ชายเข้าแล้วก็มันดูไกลๆอยู่นะ ของจีนเนี่ยจะผู้ชายจะเข้าได้นี่ต้องเป็นขันทีเลยใช่ไหม <laughs> ถึงจะเข้าได้ เพราะฉะนั้นเออ เป็นพระน่าจะดีกว่า ก็เลยโอเค โอเค เอาให้เธอกลับไป แล้วพระราชาก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก่อนจะไปก็ถามพระสนมทั้งหลายก่อน คราวนี้จะไปรอบสองจะได้ไม่พลาดแล้ว ถามพระสนมทั้งหลายว่า ถ้าหากจะนิมนต์พระเถระสักรูปหนึ่งจะขอพระพุทธเจ้ามาเนี่ยให้มาแสดงธรรมสอนพวกเธอนะ พวกเธอคิดว่าอยากจะขอพระเถระรูปไหน มีพระสีติมหาสาวก แปดสิบ องค์นะ ทั้งพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระอุบาลี พระมหากัสสปะนี่ไล่เลียงมาเยอะเลย จะนิมนต์ใครดี พระสนมก็ปรึกษาหารือกัน สรุปมติเอกฉันท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกขอพระอานนท์ ที่เป็นพุทธอุปถาก พระอานนท์ในใครไปก็จะมีความรู้สึกว่าเคารพเกรงใจท่านมาก เพราะท่านมีปกติเนี่ยทักทายก่อน ใครมาถึงปั๊บเนี่ยเข้ามาถึงไม่มีเก้อเขินเลยมาถึงปั๊บเนี่ยจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระอานนท์เจอปุ๊บก็อ้าว เป็นไงโยม มาธุระอะไรหรืออะไรเงี้ย ถ้าพูดแบบสมัยปัจจุบันภาษาเป็นอย่างนี้นะ ไม่ปล่อยให้โยมเก้อเขินเลย ปราศัยทักทายดูแลต้อนรับทุกอย่างอย่างดี ใครก็เคารพรักท่านทั้งนั้น เห็นพระสนมทั้งหลายฟังกิตติศัพท์แล้วบอกขอพระอานนท์เป็นเอกฉันท์ พระราชาก็เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และก็กราบทูลขอ โอกาสพระองค์ให้ ประทานพระอานนท์ไปสอนในวังให้หน่อย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็อนุญาต โอ้พระอานนท์เนี่ยงานยุ่งนะอุปถากพระพุทธเจ้าต้องไปสอนธรรมะเองเนี่ยแต่พระพุทธเจ้ามอบหมายก็ทำหน้าที่อย่างดีไปสอน พระสนมทั้งหลายก็ดีอกดีใจได้ฟังธรรมได้ศึกษาธรรมะได้ปฏิบัติธรรมแล้วได้บำเพ็ญบุญมีเนื้อนาบุญมาถึงที่ คราวนี้มีอยู่วันหนึ่ง พระจุฬามณีแก้วมณีของพระราชาหาย ตอนประทับอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในเนี่ยหายไป ปกติจะเข้าออกวังชั้นในไม่ใช่ง่ายๆมีทหารยามเฝ้าเลยพอหายปุ๊บรู้ทันทีต้องมีใครในนี้แหละเป็นคนลัก สั่งทหารปิดวังเลย แล้วก็ให้ควบคุมตัว นางกำนัล ทั้งหลายที่อยู่ในเขตวังหลังเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย คนไม่เจอ สถานการณ์ก็ตึงเครียดเพราะพระราชาเนี่ยรัก จุฬามณีนี้มาก วันนั้นพระอานนท์เสด็จเข้าไปในวัง เอ๊ะปกติพระสนมทั้งหลายก็ตั้งใจศึกษาธรรมะฟังธรรมอย่างดีทำไมวันนี้ดูท่าทางหงอยๆไม่มีอารมณ์ฟังธรรมเลยเนี่ย ก็เลยถามเกิดอะไรขึ้นหรือ พระสนมทั้งหลายก็บอกเนี่ยพระจุฬามณีของพระราชาหายพระองค์เลยสั่งควบคุมนามกำนัลในหมดเนี่ยนี่เดือดลำบากเดือดร้อนกันหมดทุกคนไม่รู้เลยว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงใครจะถูกลงโทษยังไงบ้าง พอพระอานนท์ทราบอย่างนั้นปั๊บเนี่ยก็เลย ไปหาพระเจ้าปเสนทิโกศลเลย แล้วบอกว่ามหาบพิตรพระองค์เจอจุฬามณีหรือยัง พระเจ้าปเสนทิโกศลบอกยังไม่พบเลยเนี่ยอุตส่าห์คุมตัวค้นตัวยังไงก็ยังไม่เจอเนี่ย ยังนึกอยู่จะเอาไงดีลงโทษหมดวังเลยดีไหมจะยังไงเนี่ยกำลังคิดอยู่นะ โอ้โห ดำรัสของพระราชาครั้งหนึ่งเนี่ย บางทีแลกมาเป็นหมื่นโครงกระดูกเลยนะ <laughs> ยิ่งถ้าเกิดเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างประเทศจีนแล้วก็โกรธมาทีปุ๊บเนี่ยคนตายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเกิดสงครามระหว่างประเทศเลยนะ พระอานนท์บอก มีวิธีให้พระองค์ได้จุฬามณีคืน โดยไม่ต้องลำบากเดือดร้อนคนอื่นเลยเอาไหมพระเจ้าบอกอ้าว พระคุณเจ้ามีเหรอถ้ามีก็ดีสิทำไงเหรอ พระอานนท์ก็แนะ พระองค์ให้ทำอย่างนี้ เอาคนทั้งวังหลังมาเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เอาหุ่นฟางให้คนละฟ่อน เสร็จปั๊บเนี่ยให้ทุกคนเอาหุ่นฟางเนี่ยมากองรวมกันที่ลาน พระลานหลวง พอพระองค์ คุมแจอย่างนี้ตรวจเช็คเนี่ยคนรักเนี่ยมันจะกลัว พอเห็นท่าจะไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแอบซุกๆมาในฟางแล้วมาคืนเนี่ยงั้นพอเขามากองไว้พระองค์ให้ลองค้นดู ถ้าวันแรกยังไม่เจอนะ ก็ให้ทำอย่างเงี้ยต่อไปสักสามวัน พระราชาก็เออเข้าท่าดีง่ายดี ก็ให้ทำตามนี้ ผ่านไปสามวันค้นหุ่นฟางทั้งสามวันแล้วก็ยังไม่เจอ ผู้ร้ายนี่ใจแข็งกันนะ ระหว่างนั้นก็คุมการเข้าออกของวังอยู่อย่างหนาแน่นไม่มีใครออกใครเข้าได้เลย พอวันที่สามเสร็จปั๊บพระอานนท์ก็ไปหาพระราชาอีกบอกว่าได้หรือยังพระราชาบอกยังไม่เห็นเลยท่านบอกงั้นให้ปรับวิธีอย่างนี้ เอาโอ่งน้ำมานะ ใส่น้ำเต็มเลยเนี่ยแล้วกั้นม่านไว้ในท้องพระโรง แล้วให้แต่ละคนเดินเรียงไปทีละคนให้ทุกคนห่มมาอย่างมิดชิดนะแล้วเดินเข้าม่านไปทีละคน แล้วให้ไปล้างมือแล้วออกมาทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ย ปรับวิธีใหม่ พระราชาก็ให้ทำตาม ปรากฏว่าผู้ร้ายเห็นท่า ยังไงพระราชาไม่ยอมแน่นึกว่าผ่านไปสักสามวันสี่วันนึกว่าจะใจอ่อนแล้วก็ปล่อยเราจะได้แอบออกไปข้างนอกได้นี่คุมเข้มอย่างนี้แสดงว่ายังไงก็ไม่ยอม ชักเสียวละเกิดที่ซ่อนไว้เกิดใครเห็นขึ้นมาเพราะทุกคนเดือดร้อนหมดเนี่ยต่างคนก็เอ๊ะใครเอาใครเอาสังเกตเกิดพลาดนิดเดียวเนี่ย โอ้โหยิ่งกว่าเพชรซาอุนะเนี่ยทำไงดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแอบซุกเข้าไปใน ชุดตัวเองพอเข้าม่านปั๊บเนี่ยก็หย่อนลงไปในโอ่งแล้วก็ล้างไม้ล้างมือแล้วออกมาทำหน้าตาเฉย <laughs> พอเสร็จเรียบร้อยพอหมดวันปั๊บเนี่ยเจอแล้วจุฬามณีอยู่ในโอ่งพระราชาก็ดีใจเนี่ยก็ได้ของคืนส่วนนางสนมกำนันทั้งหลายทุกคนก็ปลอดภัยแล้วก็เป็นอิสระดังเดิมนี่นะจ๊ะ ทุกคนก็โอ้โหเล่าลือในกิตติศัพท์ของพระอานนท์มากว่าสามารถแก้ปัญหาพระราชาทำให้ทุกคนเนี่ย ไม่ต้องได้รับโทษภัยใดๆขึ้นมาได้อย่างนี้เนี่ยเสียงก็เล่าลือไปเยอะในพระเชตวันเองพระเองก็ฉันเสร็จก็นั่งคุยกันนะ โอ้โหนี่พระอานนท์นี่ไม่ธรรมดางี้พระพุทธเจ้าเสด็จมาอ้าวภิกษุทั้งหลายเธอคุยอะไรกันอยู่หรือ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสนทนาธรรมกันเรื่องของพระอานนท์พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าบอก ไม่เฉพาะพระอานนท์หรอก แม้บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อนเนี่ยก็ได้แก้ปัญหาทำนองนี้เหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระพุทธเจ้าขอพระองค์เอาเรื่องในอดีตมาเล่าหน่อย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เล่าให้ฟัง ในกาลอดีตเนี่ยมีพระราชาของเมืองพาราณสีคือพระเจ้าภูมิทัต ก็วันหนึ่งอยากจะไปเล่นน้ำ ก็ไปที่สระโบกขรณีมีโอ้โหอยู่ในอุทยานหลวงเนี่ย ต้นหมากรากไม้สวยงามมากสระน้ำก็ใสแจ้วเลยเนี่ยพระองค์ก็จะลงไปสรงสนานร่างกายแล้วชวนพระมเหสีกับพระสนมทั้งหลายลงไปเล่นน้ำด้วย พระมเหสีก็ เป็นเขตที่ดูแลกันอย่างรัดกุมไม่มีใครเข้ามาเลยก็เปลื้องเครื่องประดับต่างๆเปลื้องเครื่องทรงแล้วก็ใส่ชุดที่ลงไปเล่นน้ำได้เนี่ย พระมเหสีก็เอา สร้อยมุกดาหาร ใหญ่ก็คือสร้อยไข่มุกอย่างดีเลยนะเรียงเนี่ยวางไว้อย่างเรียบร้อยแล้วให้นางทาสีเฝ้าอยู่ แล้วลงไปเล่นน้ำฝ่ายใน ป่าข้างสระนั้นน่ะมีฝูงลิงอยู่มีนางลิงตัวหนึ่งก็เห็นโอ๊ยสร้อยนี่มันสวยดีลิงนี่มันอยากรู้อยากเห็นนะคนทำอะไรมันจะมาแอบดูเลย <laughs> พอเห็นเอ๊ะถอดสร้อยจากคอเห็นในคอก็สวยดีถอดมาแล้ววางไว้ ลิงอยู่ข้างบนเนี่ยทาสีดูซ้ายดูขวาจะมีใครลักหรือเปล่าลืมดูทางอากาศ <laughs> ปรากฏว่าพอนางทาสีเผลอลิงมันจู่โจมทางอากาศลงมาเลยปรื๊ดห้อยกิ่งไม้ลงมาแล้ว โฉบไป กิ่งไม้ก็ดีดกลับหลบไปอย่างง่ายๆนางทาสีดูซ้ายดูขวากลับไปทีอ้าวสร้อยหาย เอาละสิมีความผิดโทษประหารอยู่นะ ทำไงต้องเอาตัวรอดก่อน รีบร้องเลยบอกโจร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 ขโมยขโมยอ่า ไม่รู้ใครเอาก็ไม่รู้แต่ร้องโจรขโมยก่อนมองนู่นวิ่งไปทางโน้นวิ่งไปทางโน้นตัวเองจะได้พ้นผิดว่าเออมันขโมยไปตัวเองเห็นแล้วก็ ไม่ได้ละเลยหน้าที่ ทหารก็รีบกรูกันที่วงล้อมอยู่ข้างนอกรีบกรูกันไปตามทางนั้นเนี่ย เอ๊ะไม่เห็นมีใครวิ่งต่อไปอีกหน่อย เห็นพอเลยอุทยานเนี่ยเห็นมีคนในชนบทคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่เนี่ย บอกแกเป็นโจรใช่ไหมวิ่งใส่คนนั้นเห็นทหารกำลังกรูมาตกใจวิ่งหนีวิ่งหนีบอกใช่เลยโจรแน่ไล่เข้าไปทันจับได้ปั๊บทั้งฟาดทั้งโบยทั้งขู่เอาของไปคืนมาเดี๋ยวนี้อะไรต่างแต่คนนั้นก็ฉลาดเหมือนกันนะ นึกในใจ ว่านี่ถ้าปฏิเสธว่าไม่ได้เอาเนี่ยสงสัยโดนฟาดจนตายแน่เพราะสมัยก่อนไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะ บอกจับผู้ต้องสงสัยได้ทำไง เอาเอา สิ่วมา <laughs> เอาค้อนมาตอกเล็บทีละเล็บเอาไปใช่ไหมไม่ไปไม่ใช่ปฏิเสธตู้ม <laughs> เคาะทีละเล็บทีละเล็บทะลุเลยเนี่ยโอ้โหแบบใช้ทรมานเอามันก็แย่ใช่ไหมบอกโดนตายแน่คือบอกไม่เอา เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า เอาไปรับสารภาพ แล้วบอกแล้วอยู่ไหน นึกฉลาดอีกนะเราตัวเองคนเดียวเอาตัวไม่รอดแน่อ้างคนอื่นดีกว่าจะได้แบบ โยงคนมาหลายๆคนช่วยกันบอกเอาให้เศรษฐีไปแล้ว <laughs> เศรษฐีประจำเมืองให้เศรษฐีไปแล้ว ทหารก็กรูกันไปจับเศรษฐีมาขู่เศรษฐีเธอ เอาสร้อยของพระมเหสีไปใช่ไหม เตรียมจะลุยลงโทษกันเนี่ยเศรษฐีก็รู้ ว่าถ้าปฏิเสธก็โดนแน่นอนโดนฟาดแน่ เพราะฉะนั้นก็เลยรับบอก ใช่ บอกแล้วไปไหนเอามาคืนมันไม่มีอ่ะเพราะไม่ได้รับมาแล้วจะเอาที่ไหนนึกต่อเราคนเดียว power ไม่พออย่างนั้นเลยเนี่ยอ้างปุโรหิตก็แล้วกัน บอกให้ปุโรหิตไปแล้ว เขาก็ไปจับปุโรหิตมาอีกปุโรหิตที่ปรึกษาพระราชา ปุโรหิตก็รู้ทันแบบเศรษฐีปฏิเสธก็โดนฟาดแน่นอนรับอีกบอกว่าใช่เออมันแปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> บอกว่าไปไหน อ้างต่อบอกว่าให้กับเนี่ย คนธรรพ์นักดนตรีหลวงไปแล้วเนี่ยเล่นดนตรีเก่งมากเลยเนี่ยพระราชาโปรดมากให้ไปแล้ว เขาไปจับนักดนตรีหลวงนี่มา บอกเอาไปใช่ไหมนี่ก็รู้ปฏิเสธก็โดนฟาดอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรับอีกเอ๊ะรับทุกคนเลยนะ <laughs> บอกใช่แล้วอยู่ไหนบอกว่าเอาไปให้นางวรรณทาสีไปแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาดีเป็นนักฟ้อนรำอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้ไปแล้วแต่พอถึงคนที่ห้านางวรรณทาสีพอไปจับตัวมาปั๊บบอกเธอเอา สร้อยมุกดาหารของพระมเหสีไปใช่ไหม รับมาจากคนธรรพ์เนี่ยเขาบอกแล้วเอามาให้เธอ นางวรรณทาสีบอกโน บอกข้าพเจ้าไม่ได้เอาไปไม่ได้รับ คราวนี้มันหลายทอดมาพอปฏิเสธอย่างนี้ว่าเป็นผู้หญิงด้วยนะ เออมันก็ชักเย็นแล้วเขาบอกเอ้ยมันตกลงไม่รู้จะยังไงกันแน่เนี่ยทำไมคนนี้ปฏิเสธ มันชักผ่อนมาเรื่อยๆเอางี้ไปถวายพระราชาตัดสินก็แล้วกันไปถึงพระราชาเนี่ย จะซักไซ้ไล่เลียงก็ ทุกคนรับแต่คนสุดท้ายปฏิเสธเนี่ย ก็เลยเอ๊ะจะเอาไงดีเอาคุมตัวไปก่อนเย็นแล้ว ฝ่ายพระโพธิสัตว์ชาตินั้นเกิดมาเป็นอำมาตย์ของพระราชาคนหนึ่งศึกษาสรรพวิชาเจนจบแล้วมารับราชการก็เป็นอำมาตย์ ก็เห็นดูเหตุการณ์ทั้งหมดไตร่ตรองด้วยภาษาผู้มีปัญญาว่า เอ๊ะ ในพระราชอุทยานหลวงพระราชาจะลงไป สงสนานร่างกายในสระโบกขรณีทหารคุมเข้มขนาดนี้นะ โจรมันจะเข้ามาลักได้ยังไงไอ้คนแรก ชาวบ้านหน้าตาเด๋อๆเงี้ยมันจะแหวกทหารเข้ามาขโมยแล้วหนีออกไปได้เนี่ยดูแล้วไม่ใช่วิสัยไม่ใช่แน่ ดูเศรษฐีจะมาเรื่องมาลักเศรษฐีมีสร้อยอย่างเงี้ยยิ่งกว่าร้อยเส้นอีกเนี่ยจะมาเอาทำไมเสี่ยงของพระราชา ปุโรหิตเองก็มีชื่อเสียงทุกอย่างอย่างดีเนี่ยไม่ใช่วิสัยจะมาร่วมมือเศรษฐีทำอย่างนี้ดูแล้วไม่น่าจะใช่ นึกไตร่ตรองเนี่ยสงสัยเนี่ยกลัวโดนฟาดกันเนี่ย <laughs> เลยรับเป็นทอดๆกันไปอย่างเงี้ยสงสัยแน่อย่างนี้แน่เลยมองทะลุเนี่ยอ่านออกแล้วถ้าอย่างนี้ใครจะเอาดูไปดูมา สังเกตในอุทยานปั๊บเฮ้ยมันมีลิงเนี่ย ไม่มีใครอีกแล้วเนี่ย ต้องเป็นพวกลิงนี้แน่ ก็เลยไปอาสาพระราชาว่า ถ้าพระองค์จะมอบทั้งห้าคนมาให้ข้าพเจ้าดูแลแล้วก็ข้าพเจ้าก็จะรับสอบสวนเพื่อตามหาสร้อยคืนมาให้พระองค์ให้ได้ พระราชาบอกเออดีดีดีอำมาตย์ช่วยหน่อย อำมาตย์นี่ก็รับตัวทั้งห้าคนมาแล้วเอาไปขังไว้ เสร็จแล้วให้คนสนิทว่าไปแอบอยู่ข้าง กำแพงที่ทั้งห้าคนถูกขังแล้วไปแอบฟังมันคุยอะไรกันบ้าง ไปสืบตอนที่ไม่มีใครอยู่อยู่กันห้าคนเนี่ยเขาก็จะถกกันพออยู่กันห้าคนอื่นๆออกไปหมดปั๊บเศรษฐีลุย คนชนบทนั้นก่อนเลยนี่แก มาใส่ความข้าได้ไงว่าเอาสร้อยมาให้ข้าไม่เห็นมีซะหน่อย <laughs> ชายชนบทบอกขอโทษขอโทษข้าพเจ้าโดนฟาดกะว่าถ้าเกิดปฏิเสธแล้วตายแน่นอนเลยขอพึ่งบารมีเศรษฐี <laughs> บอกว่ามาให้ท่านเนี่ยขอโทษหน่อยขอโทษเนี่ยมันช่วยไม่ได้ พอชายคนนั้นพูดอย่างนี้ปั๊บปุโรหิตก็มาใส่เศรษฐีต่อแล้วเศรษฐีท่านมาบอกว่าให้ข้าพเจ้าได้ยังไงเศรษฐีบอกลำพังข้าพเจ้า power ไม่กลัวจะไม่พอจะเอาไม่อยู่ เดี๋ยวจะตายเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขอพึ่งท่านด้วยว่าเราสองคนถ้าร่วมกันเราสองแรงแข่งขันอาจจะพอทานอยู่นะ <laughs> ขอโทษขอโทษ <laughs> แล้วต่อมา ตรงนักดนตรีนักร้องกันเนี่ยก็บอกว่าแล้วทำไมท่านปุโรหิตมาบอกว่าเอาให้ข้าพเจ้าอยู่ดีๆโยนอะไรล่ะขยะมาใส่มือเฉยเลยเนี่ย ปุโรหิตบอกว่าก็กะว่ารับอย่างนี้แล้วเนี่ยโดนขังแน่นอน ไหนๆจะโดนขังอยู่ในคุกถ้ามีนักร้องหน่อยนักดนตรีหน่อยก็สบายใจหน่อย <laughs> มีคนกล่อมให้อารมณ์ดีนะแล้วก็ นางมณฑาสีก็บอกแล้วท่านล่ะทำไมอยู่ๆมาใส่ข้าพเจ้าได้ยังไงว่ามาให้ข้าพเจ้าเนี่ยเลยโดนกลับมาขังด้วย นักดนตรีก็บอกก็รู้เหมือนกันว่าจะโดนขังเนี่ยให้โดนขังแล้วถ้าท่านมาอยู่ด้วยท่านหน้าตาดีเนี่ยเพราะฉะนั้นอยู่ในนี้แล้วอารมณ์มันดีสบายใจ <laughs> ก็เลยแถมท่านไปอีกคน <laughs> ก็คุยกันอย่างนี้คนแอบฟังได้ความก็เลยไปเล่าให้กับอำมาตย์ฟัง อำมาตย์ฟังปั๊บอ๋อแสดงว่าห้าคนนี้ไม่ได้เอาอย่างที่เราคิดจริงๆเลย เพราะฉะนั้นต้องลิงแน่ๆก็เลยสั่งให้คนไปจับนางลิงในฝูงนั้นมาหลายๆตัว เสร็จแล้วทำเครื่องประดับที่ทำด้วยยางไม้ให้นางลิงทั้งหลายใส่ ใส่คล้องคอเรียบร้อยเลยแล้วก็ปล่อยกลับไป ลิงนางลิงมาได้คล้องคล้องเครื่องประดับมันมีของเล่นใหม่มันก็ดีใจเจี๊ยกจากเจี๊ยกจากไปโชว์กันใหญ่จนกระทั่งนางลิงหัวขโมย ที่แอบเอาสร้อยมุกดาหารแล้วไปซ่อนอยู่ในโพรงไม้นะเห็นปั๊บทนไม่ได้เอ้ยลิงพวกนี้เนี่ยมันมีสร้อยยางไม้ก็ทำมาอวดฉันมีสร้อยมุกดาหารนะว่าแล้วก็ไปเอาสร้อยมุกดาหารมาสวมคออวดเอ้ยของฉันแน่กว่า <laughs> สวยกว่า ทหารที่ซุ่มอยู่ซุ่มดูอยู่ตามคำสั่งของหมาเห็นอย่างนั้นปั๊บก็จับ นางลิงที่มีสร้อยมุกดาหารลงมาแล้วก็เอาสร้อย กลับมาแล้วก็ปล่อยลิงไปมาคืนพระราชาได้ทั้งห้าคนก็ปลอดภัย แล้วพระพุทธเจ้าก็เล่าให้ฟังว่าอำมาตย์ในชาตินั้นก็เกิดมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้นั่นเองส่วนพระราชาในชาตินั้นก็คือพระอานนท์ในชาตินี้เนี่ยจะโยงกันมาอย่างนี้นะจ๊ะ พระราชาเองได้สร้อยคืนแล้วทุกคนที่ไม่ได้ผิดจริงก็ปลอดภัยด้วยพระราชาก็ดีใจนะโอ้เราเกือบจะหลงลงโทษคนผิดแล้วกำลังโกรธจะสั่งตัดคอหมดสักห้าคนซะแล้วเนี่ยรอดได้ พระราชาจึงอุทานออกมาว่า ในยามคับขัน ย่อมปรารถนาผู้กล้าหาญ ในยามปรึกษาการงานย่อมปรารถนา คนไม่พูดพล่าม ในยามมีข้าวน้ำย่อมปรารถนา คนอันเป็นที่รัก ส่วนในยามต้องการเหตุผล ย่อมปรารถนา ผู้เป็นบัณฑิต นี่ก็คือคำสรุปเอาไว้ของพระราชา งั้นเราเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำงานในหน้าที่ใดก็ตาม เราก็ต้องปรับตัวเราเองให้เหมาะสมกับบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และขณะเดียวกันเมื่ออยู่ในฐานะที่ต้องใช้คนเนี่ย ก็ดูใช้คนให้เหมาะกับงาน นี่คือมหาสารชาดกที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้คนให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ มาฝากเป็นข้อคิดให้กับพวกเรา เจริญพร